สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านมาพบกันในช่วงเช้านะครับของวันนี้วันจันทร์นะครับ ก็ ถ้า จะว่าไปแล้วนะครับ ในวันนี้จะมีเหตุการณ์ที่สำคัญสำหรับคนไทยและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนกรุงเทพมหานคร นะที่จับตา มองดูอยู่นะครับว่า จากเหตุการณ์ที่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับผมก็ได้แสดงความคิดเห็นไปแล้วนะครับแล้วก็ปรากฏว่าท่าน ว่าที่ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งสูงในเป็นประวัติการของการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนะครับถึงหนึ่งล้านสามแสนเกือบสี่แสนนะครับประมาณหนึ่งล้านสี่แสนคะแนนนะครับทิ้งห่างนะครับ ผู้สมัคร อันดับสองอันดับสาม อย่างเขาเรียกว่าห่างห่างกันมากนะครับ ก็เป็นการเลือกตั้งที่ต้องบอกว่า ไม่ได้มีการเลือกตั้งผู้ว่ามาแล้วก็ แปดปีนะครับจะเข้าเก้าปีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็ออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะมากนะครับ ในวันนี้ จะเป็นวันเขาเรียกว่าประกาศรับรองนะครับผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่นะครับก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าน่าจับตามองนะครับว่า ในหัวข้อที่ผมตั้งขึ้นมาว่า ความเป็นประชาธิปไตยหรือว่าประชาธิปไตยจะกลับมาสู่สังคมไทยจริงหรือไม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมกำลังจับจ้องและถามไปถึงผู้ที่ มีอำนาจในการที่จะเขาเรียกว่าตรวจสอบนะครับว่าท่านมีความผิดอะไรนะฮะซึ่ง กกต.ละครับก็คือมีอำนาจในการที่จะ เป็นผู้ประกาศนะครับก็คือเป็นหน้าที่โดยตรงนะครับ จากเหตุการณ์สองข้อนะครับที่ทาง ผู้ที่ไปร้องเรียนนะครับผมจะพูดในฐานะของทั้งสองฐานะก็คือในสถานะของคนไทยที่เห็นการเลือกตั้งแล้วก็มีเขาเรียกว่า ข้อเรียกร้องข้อร้องเรียนนะฮะว่า ไม่เก็บป้ายหาเสียงโฆษณา อันนี้ถ้าผม มองดูเจตนานะครับผมว่าไม่มีใครละครับอยากจะทำผิดนะครับซึ่งเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อยประชาชนบอกว่าไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาติอะไรเลย นะครับก็อาจจะเป็นเพียงว่าบางบางอันมันอาจจะหลุดหายไปหรือมันมันมีเคสแบบนี้นะครับ คือเราเป็นนักการเมืองเวลาเราหาเสียงเนี่ยเราติดป้ายไป นะฮะ แล้วก็มันเยอะมากบางทีเราติดไปเป็นหลายใบเป็นพันๆหมื่นๆใบ และมันก็อาจจะมีบางใบที่ บางแผ่นนะครับบางแผ่นป้ายนะครับบางอันที่ชาวบ้าน ไปเก็บก่อนเราก็มี นะครับหมายความว่าเก็บไปอยากจะเก็บเป็นที่ระลึกนู่นนั่นนี่นะครับซึ่งเราแน่นอนแล้วครับผู้ว่าเนี่ยมันก็ต้องไปทำเองทุกอย่างไม่ได้นะครับจะไปติดป้าย เองนี่ก็เป็นไปได้ยากนะฮะฉะนั้นก็คือก็ต้องมีอะไรเขาเรียกว่าทีมงานก็ไปติดกันนะครับ เมื่อมีเหตุการณ์ร้องเรียนกันเกิดขึ้นผมก็ว่าเจตนาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางคณะกรรมการกกต.ต้องเอามาตรวจสอบว่า ถ้ามันไม่ได้เก็บเยอะมากนะครับพูดง่ายๆคือไม่ได้เก็บเลยอันนี้ก็อาจจะมีความผิดนะครับตามที่ คนสามัญทั่วไปที่จะมองได้ว่าคือไม่ได้รับผิดชอบไม่ได้ทำตามที่กฎหมาย กำหนดไว้ แต่ถ้ามันจะมีหลุดรอดไปสักอันสองอันเนี่ยผมว่าถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆครับของการ เขาเรียกละมีการเลือกตั้งหาเสียงนะซึ่งมันก็มีมาทุกยุคทุกสมัยมีทุกการเลือกตั้งนะครับไม่ใช่เฉพาะผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่มีอยู่นี่นะ ผมว่าประเด็นนี้การตัดสินใจของ เขาเรียกว่าคณะกรรมการกกต.ก็ไม่น่าจะยากนะครับ แล้วก็ข้อที่สอง ก็คือในเรื่องของการร้องเรียนเกี่ยวกับว่าไปดูหมิ่นเจ้าหน้าที่อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูรายละเอียดนะไม่ได้ดูว่าไปดูหมิ่นยังไงอะไร แต่ผมมองว่า คำว่าไปดูหมิ่นเจ้าหน้าที่นี่มันก็จะกว้างเกินไปนะครับไม่ ไม่น่าจะเป็นปัญหาในการที่จะเอามาตัดสินในการ เลือกตั้งผู้ว่าที่ผ่านมาต้องบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมมองยังไม่เห็นนะครับว่าแต่ก่อนเราจะพูดถึงว่าถ้ามีการเลือกตั้งจะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง จะมีการพุ่งประเด็นไปตรงนี้เยอะมากที่สุดแต่ปรากฏว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ผมถือว่าบริสุทธิ์นะครับสู้กันแบบ เขาเรียกว่า ใช้นโยบายสู้กันหาเสียงนะครับทุกคนเมื่อมีผลประกาศมาว่าใครได้คะแนน สูงสุดก็เป็นอันยอมรับกันนะครับแล้วก็เห็น จริงๆว่าฉันทามติของคนกรุงเทพมหานครหรือคนไทยเนี่ยอยากจะให้มัน พัฒนาเดินไปข้างหน้า ไม่ต้องการให้มีเขาเรียกว่าปัญหาในการที่จะหาคนมาดูแล ซึ่งต้องบอกว่าที่ผ่านมาแปดปีนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะครับถนนหนทางนะครับน้ำท่วม นะครับไม่ได้รับความสะดวกสบายพูดง่ายๆก็คือความเป็นอยู่อยู่อยู่แบบ อยู่ไปวันๆไร้ซึ่งทิศทางในการที่จะพูดง่ายๆหาความ ไม่มีอนาคตนะครับมองไปข้างหน้าไม่เห็นอนาคตของตนเองไม่เห็นว่าจะพัฒนาเมืองได้อย่างไร ซึ่งที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ปรากฏว่าท่านได้เป็นคนที่มีคะแนนนะครับมากที่สุดถึงล้านสี่แสนนะครับสามแสนกว่าเกือบสี่แสน จากนั้นท่านก็ยังไม่หยุดนะครับในการที่จะแสดงออกซึ่งความเจตนารมณ์ที่จะเข้าไปทำงานให้คนให้กับคนกรุงเทพมหานคร ให้กับสังคมไทยก็คือท่านก็ลงพยายามจะเข้าไปช่วยแม้ว่ายังไม่ได้มีการประกาศผมก็ ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าเขามีเจตนารมณ์ที่จะเข้าไปพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ผมว่า ตั้งแต่ผมผมผ่านการเลือกตั้งผู้ว่ามาหลายยุคหลายสมัยผมยังไม่เห็นนะส่วนใหญ่นะครับเมื่อปรากฏว่าจะได้ได้เป็นแล้วนะครับผู้สมัครส่วนใหญ่หรือคนที่ว่าจะได้เป็นเนี่ยว่าที่ ก็จะ พูดง่ายๆคือฉลองกันนู่นนั่นนี่นะครับไม่ได้สนใจประชาชนความเดือดร้อนของประชาชนก็เห็นจะจะเป็นอย่างนั้นตลอดที่ผ่านมา แต่แปลกมากว่าท่านชัชชาติไม่ได้ทำอย่างนั้น นะครับแม้เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไปติดตามนะจริงๆผมไม่ได้รู้จักท่านชัชชาติเป็นการส่วนตัวนะครับไม่ได้พูดง่ายๆคือไม่รู้จักเลยแหละ แต่สิ่งที่ผมเห็นว่าเออเขาแสดงออกในการที่อยากจะเข้าไปพัฒนากรุงเทพมหานครแล้วเห็นปัญหา ทำเขาเรียกว่านโยบายมาถึงสองร้อยสิบสี่หัวข้อเพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาของกรุงเทพมหานคร ต้องยอมรับว่าถ้าสมมติว่าคนไทยสังคมไทยไม่ได้คนแบบนี้มาทำงานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความโชคร้ายของคนไทย นะผมก็เชื่อว่าคนไทยคงไม่โชคร้ายแบบนั้นนะแต่เล่าให้ฟังว่า ถ้าสมมติว่าจะมีเหตุด้วยอะไรก็ตามนะถ้าเราไม่ได้คนที่ถูกคนเลือก มากที่สุดเป็นประวัติการของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วมาติดข้อเขาเรียกร้องเรียนเล็กๆน้อยๆพวกนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอดสูนะถ้ามันจะมีการเกิดขึ้นอย่างนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็มาพูดเพื่อให้เห็นนะครับว่าในมุมมองของคนคนหนึ่งเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์มากสำหรับคนกรุงเทพมหานครนะครับถ้าได้ผู้ว่าท่านนี้มาทำงาน แล้วก็ มันไม่ใช่แค่ว่า กรุงเทพมหานครนะครับมันจะส่งสัญญาณไปถึงความเป็นประชาธิปไตย ส่งไปถึงสัญญาณไปถึงความเชื่อมั่นของระบบการปกครองของไทย ว่าประเทศไทยนั้นยังมีการเขาเรียกว่าปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย นะครับและก็มีการเขาเรียกลงคะแนนเสียงและคะแนนเสียงนั้นเป็นเอกฉันท์เป็นฉันทามติของสังคมที่อยากจะให้คนคนนั้นเข้าไปทำงานแทนตัวเรา อันนี้ผมว่าเป็นหัวใจของประชาธิปไตยนะครับคงไม่ใช่ว่า แม้ว่าเราเลือกไปแล้วก็ยังจะมีการแบบมีองค์กรที่รับดูแลอย่างเงี้ยไม่ได้ยึดโยงมองถึงตรงนี้ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับว่าประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่มีอำนาจ คนที่ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีหน้าที่ก็ตามเป็นประชาชนธรรมดาเสียงทุกเสียงผมว่ามีพลังและก็เป็นสิทธิ อันนั้นฉะนั้นก็คือผู้ที่มีอำนาจก็คงต้องอย่าลืมมองผ่านประเด็นนี้ไปนะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับประเด็นที่เขาเรียกว่า ความรู้สึกนะครับของคนส่วนใหญ่ได้โฟกัสไปในทางนั้นแล้วนะฮะ นี่คือสิ่งที่นะครับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับจริงๆแล้วถ้าว่าไปแล้วถ้าเราเป็นประชาธิปไตยจริง จริงๆเราก็เป็นประชาธิปไตยนั่นนะฮะ มันจะไม่มีความเขาเรียกว่าความสงสัยในใจว่าถ้าเราเลือกใครไปแล้วคะแนนท่วมท้นไปอย่างนี้แล้วจะมาลุ้นกันว่าจะได้อีกหรือไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นในสังคมไทยว่ามันยังต้องมาลุ้นกันอีกหรือทำไม ก็ในมันชัดเจนอยู่แล้วว่าฉันทามติของคนล้าน สามแสนเกือบสี่แสนคนเฉพาะในกรุงเทพก็ท่วมท้นไม่รู้จะว่ายังไงแทบจะบอกได้ว่าประกาศวันแรกก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าคะแนนมันไปขนาดนั้นแล้วนะครับ แต่แน่นอนละครับก็เจ้าหน้าที่นะครับกกตเขาก็ต้องทำเจ้าหน้าที่ทำตามหน้าที่ของเขาก็มีสิทธิ์ให้ในการตรวจสอบหลายวันเพื่อที่จะแน่นอนละครับไม่อยากให้มันเกิดข้อผิดพลาดและกังขาได้ว่าเอ้ยมันมีคนร้องเรียนนะนู่นนั่นนี่ ก็รับเรื่องมานะก็พิจารณา ก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นพื้นฐานธรรมดาของ กกตคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ว่ากันไปนะครับไม่ได้ผิดนะฮะ แต่เล่าให้ฟังนะครับว่า ประชาชนก็ยังเป็นห่วงในความเป็นประชาธิปไตยที่เขาได้ไปออกสิทธิ์ออกเสียงกันนะครับว่าสิทธิ์ของเขานั้นได้ใช้แสดงเจตนารมณ์ให้ บรรดาผู้ที่มีอำนาจบรรดาผู้ที่มีเขาเรียกว่าหน้าที่ในการดูแลกำกับการเลือกตั้งนะก็เป็นการส่งสัญญาณไปให้เห็นนะครับ ในวันนี้นะครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้วก็ผมสนใจในฐานะอีกฐานะหนึ่งก็คือว่า ฐานะความเป็นคนไทยธรรมดาและว่าคนที่มาพูดในเรื่องสิทธิผมได้พูดไปแล้ว อีกในฐานะหนึ่งก็คือในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองเราก็มองว่าการเลือกตั้งอย่างที่ผมไล่เรียงให้ฟังนะครับว่า ในขณะที่เรานะลงเลือกตั้งนะครับเรามีทำทำการประชาสัมพันธ์หาเสียง แน่นอนครับทุกเวทีไม่ว่าจะเวทีระดับเวทีท้องถิ่นนะครับก็คือระดับอบตเนี่ย เราไปหาเสียงเราทำป้ายก็ยังมีป้ายหลุดลอดไปนะครับซึ่งก็แน่นอนครับบางทีก็เป็นอย่างที่ว่านะประชาชนเก็บไป โดยที่ไม่ได้บอกเราแล้วเก็บไปแล้วก็อาจจะกลัวนู่นนั่นนี่มีคนร้องเรียนเรียนหรืออาจจะมีคนที่อ่าเขาเรียกว่า แล้วเจตนาไม่ดีนะเก็บไปแล้วก็เอามาแปะไว้อีกก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ ที่เจอกันในทุกสนามการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งอบตก็ดีหรือเลือกตั้งระดับท้องถิ่นก็มีอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่า สาระสำคัญของมันก็ไม่ใช่ขนาดถึงต้องจะทำให้การเลือกตั้งนั้นมีปัญหาอันนี้ก็ไล่เลียงให้ฟังนะครับในฐานะที่เราก็เคย ทำป้ายหาเสียงแล้วอยู่ๆป้ายหาเสียงเรานับคำนวณแล้วหายไปเราก็ยังหาไม่เจอว่ามันไปที่ไหน นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่บรรดาผู้สมัคร ก็จะไปแจ้งไว้ว่าเราทำไปกี่ป้ายเก็บไปแล้วประมาณเท่าไหร่หรือมันหายไปยังไง กกต.เขาก็จะรับทราบข้อมูลตรงนั้นซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้บรรดาผู้ลงสมัครเลือกตั้งทั้งหลายนั้น ก็จะหลุดพ้นข้อครหาหรือว่าข้อที่สังคมสงสัยไปได้ผมก็เชื่อว่าทาง ท่านชัชชาติก็คงจะมีเขาเรียกว่า คงได้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับแต่แน่นอนแล้วครับบางคนก็อาจจะเห็นว่ามัน โผล่มาตรงนี้ได้ยังไงก็มีการทักท้วงกันก็ไม่มีเป็นปัญหาอะไรผมก็เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้แบบนี้คงจะไม่ได้เป็นปัญหาต่อการตัดสินใจในการที่จะรองรับ เลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมนะครับมาพูดในสองสถานะของของคนที่อยู่ในสังคมนี้ก็คือหนึ่งในฐานะที่คนธรรมดาทั่วไปที่ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปแล้วและก็ในฐานะที่เราเคยมีประสบการณ์ในการหาเสียงการเลือกตั้งนะฮะเราเคยทำพรรคการเมืองซึ่งเราก็ทำพรรคการเมืองมาอยู่ตลอดนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่นำเสนอให้พี่น้องพวกเราได้รับทราบนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นคือคาดว่านะครับก็คือ ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับการประกาศรับรองนะครับรองรับเขาเรียกว่า ผู้ว่ากรุงเทพมหานครซึ่งพวกเราทุกท่านทั้งหลาย ก็ยังเป็น มีความรู้สึกว่ากังวลอยู่นะครับว่ากกต.จะทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่ตามปกติที่กกต.น่าจะทำก็ต้องจะออกมาประมาณนี้แหละครับเพราะว่าไม่น่าจะออก ไปนอกลู่นอกทางมากกว่านี้นะครับ ถ้า จะเกินไปกว่านี้ผมว่าลังแต่จะทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่ว่าจะเป็นกระบวนการโน่นนั่นนี่แล้วก็ประมาณแล้วความรู้รู้สึกของสังคมเนี่ยยิ่งจะมีเขาเรียกว่ามากนะครับกกต.ก็ต้องคำนึงถึงจุดนี้นะครับผมว่าเป็นหลักด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งที่มาแชร์ประสบการณ์ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์นะครับผมไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้อะไรมากมายแต่เล่าให้ฟังว่า สิ่งที่นะฮะนักการเมืองทุกคนหรือว่าคนที่รับสมัครเลือกตั้ง เขาจะรู้นะครับว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ผมก็เชื่อว่าทางทีมงานของท่านชัชชาติก็คงจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็ย้ำนะครับสำคัญมากเลยทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนะครับ ผู้ที่จะทำการนะครับ เขาเรียกว่า เป็นคณะกรรมการกลตเนี่ยเขาก็จะต้องยึดโยงความเขาเรียกว่าเจตนา เจตนาเป็นสิ่งที่สำคัญมากเจตนาเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างที่ผมเรียนก็คือถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ถูกเก็บเป็นพันๆป้ายเป็นร้อยร้อยป้ายหลายร้อยป้ายเนี่ยอันนี้ คนร้องเรียนน่าจะมีน้ำหนักในการร้องเรียนนะฮะแต่ถ้าแค่ป้ายหนึ่งหรือสิบป้ายเงี้ยผมว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ มันก็อย่างที่ผมเรียนนะนะก็คือโดยเฉพาะในเมืองหลวงเมืองใหญ่เงี้ย เราไปเก็บไม่ทันชาวบ้านนะชาวบ้านเก็บก่อน อันนี้ก็มี เก็บไปแล้วชาวบ้านเก็บไปบางทีชาวบ้านแกล้งเราเอามาติดอีกทีก็มี <laughs> มันก็มีนะเพราะว่าก็เราไม่รู้ว่าชาวบ้านไปอยู่ฝั่งไหนนะฮะในการเลือกตั้งมันก็มีอยู่หลากหลายดังนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นนะครับคู่กับทุกกรณีที่มีการเลือกตั้งนะครับไม่ใช่เรื่องอะไรที่แปลกใหม่นะฮะอันนี้ก็มาเล่าให้พี่น้องพวกเราฟังแต่แน่นอนละครับพี่น้องพวกเราก็เป็นห่วงเป็นใยเนื่องจากว่าเราอยากจะได้ผู้ว่าที่ จะเข้ามาทำงานนะครับเพราะว่าเห็นว่าบ้านเมืองนั้นขาดการเขาเรียกว่าพัฒนามาหลายปีนะครับจะเป็นสิบปีอยู่แล้วนะครับถ้ามีการมีปัญหาโน่นนั่นนี่เกี่ยวกับเรื่องที่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ไม่อยากใช้คำว่าเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งเนี่ยมันก็จะทำให้ ประเทศพัฒนาไปได้ยากนะฮะอันนี้คือสิ่งที่มาไล่เลียงให้พี่น้องพวกเราได้รับทราบนะฮะ ตอนนี้ทั้งนั้นก็รอนะครับตราบใดที่กกตยังไม่ประกาศออกมาชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้แน่นอนแล้วครับรอยังไงก็ไม่เกินหก โมงเย็นวันนี้ก็จะต้องมีการประกาศรับรองนะครับผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการเราก็เอาใจช่วยนะครับก็ทั้งกกตแล้วครับว่าขอให้ท่านนั้นได้ยึดหลักความเขาเรียกว่าตรงไปตรงมาแล้วก็ให้ดู เขาเรียกว่าฉันทามติของคนส่วนใหญ่ด้วยว่าคนส่วนใหญ่ต้องการให้สังคมเดินไปข้างหน้า ไม่อยากจะให้มาเสียเวลากับเรื่องที่ไร้สาระนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ ความรู้สึกของคนนะฮะของคนไทยนะฮะในขณะเดียวกันก็คือผมก็ได้พูดไปแล้วว่าความรู้สึกของบรรดานักการเมืองทั้งหลายก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรที่จะต้องมาเขาเรียกว่าหาความผิดกันนะครับ โอเคครับมาพูดกันในวันนี้เรื่องของการ จะมีการ รับรองนะครับประกาศรับรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่สังคมไทยแล้วก็โดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครนะครับ รอความหวังและอยากจะให้มีผู้ว่าที่มาทำหน้าที่ และสามารถตรวจสอบได้และสามารถพูดคุยได้สามารถเสนอแนะนโยบายความคิดเห็นได้ และก็เข้าถึงประชาชนได้ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้รับมาหลายปีนะครับแปดปีนะฮะ ก็ลุ้นนะครับคำว่าลุ้นที่นี้ก็คือไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วฮะก็แค่รอเขาประกาศนะฮะรอเขาประกาศนะฮะก็ว่า กกตก็คงคงไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะฮะก็คงจะทำตามหน้าที่ของท่านนะท่านก็มีหน้าที่ของท่านอยู่แล้วนะครับ